อิงอิง โพสต์ฟาดผู้ชายเหี้ยทำสงสัย หรือหนุ่มเพิ่งคบจะออกลาย เรียกว่าเป็นโพสต์ที่กระตุกต่อมเผือกได้ดีทีเดียว เมื่อจู่ๆอิงอิงอิงนภัสโพสต์รูปตัวเงินตัวทองลงใน ไอ จี ของตนเอง จนมีคนเข้าไปถามว่ามันคืออะไร ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแบบตรงๆว่าตัวเหี้ยค่ะ ตัวผู้นี่ต้องระวัง ก่อนที่เจ้าตัวจะลบโพสต์ดังกล่าวนี้ออกไป พร้อมกันนี้ในสตอรี่ล่าสุดของเธอ ก็ได้มีการเผยข้อความในแชทที่ได้มีการพูดคุยกับเพื่อน พร้อมกับข้อความที่บอกว่ารู้เรื่องจริงทำช็อกอีกแล้ว โดยในแชทดังกล่าวเผยบทสนทนาประมาณว่า เพื่อนถาม อ้าวทำไมผู้ชายเหี้ยคบนานหรือยัง เพิ่งฉลองวันเกิดแท้ๆ แล้วเอาไง ซึ่งอิงอิงก็ตอบว่าไม่เอาดิ ทั้งที่ก่อนหน้านี้อิงอิง เพิ่งออกมายอมรับว่าตนเองมีแฟนใหม่แล้ว ขอ move on ไม่ยุ่งเกี่ยวกับประเด็นเป็กธัญญาอีกต่อไป แล้วหนุ่มคนนี้ก็เป็นคนนอกวงการ ซึ่งเพิ่งคบกันได้ไม่นาน แค่หลักเดือนเท่านั้น ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปต่อกันได้นานขนาดไหน ส่วนรูปตัวเงินตัวทองดังกล่าว และผู้ชายในบทสนทนาที่สาวอิงอิงได้คุยกับเพื่อนนั้น จะหมายถึงแฟนคนนี้หรือเปล่า หรือจะหมายถึงใคร ก็ต้องรอให้เธอออกมาเฉลยอีกครั้ง แต่ที่แน่ๆ เธอโพสต์ฟาดได้เจ็บแสบไม่เบาเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ